สวัสดีครับพี่น้องฮัสเซโอนะครับกลับมาพบกับช่องต้อยติ่งครับแล้วก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนั่นคือเพลง
한페이지가될수있게ของ Day หก นะครับซึ่ง
อ่านถูกอ่านผิดก็ไม่รู้ครับยังไงจะขึ้นชื่ออีกให้อีกทีนะครับว่าชื่อว่าอะไรก็มากับ Queendom Team มีสมาชิกทั้งหมดก็คือมิรุ โซอึน เอลลี่ แชริน แล้วก็ฮวีซอนะครับ My Main ฉันอยู่มาเพลงสุดท้ายเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้เจอนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่าทีมนี้เนี่ยจะออกมาได้จับจิตจับใจได้แค่ขนาดไหนฮวีซอ My Main เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ Let's go Day six อะไรอะโพลารอยด์เหรอ ยี่สิบเจ็ดเดือนหกสองพันยี่สิบสาม อะไรอะ time wait time waste มีรู้สวยจัง time waste อู้น่ารักจังเป็น high school เหรอ เป็น feel นักเรียนเนาะวีซอสวยมากยิ้มแบบมีเสน่ห์มากเลยอะเพลงนี้มีความแบบการ์ตูนญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นนักเรียนวัยสดใสอะไรเงี้ยสดใสจังค่ำคืนที่สดใสอะไรเงี้ยเข้ากับมิรุมากเลยอะรอยยิ้มแบบเอลลี่เท่มากเสียงดีมากด้วยฮวีซอสวยจังสดใสก็ด้วยได้ไม่รู้ยิ้มสดใสมากเลยอะแล้วแบบเพลงมันแบบมีความญี่ปุ่นอะแชรินก็น่ารักมีความญี่ปุ่นเนาะก็ต้องยิ้มสดใสอะไรอย่างเงี้ย วอลวอคอลทั้งแรปครบ น่ารักทุกคนเลยอ่ะมันแบบมันให้ความสุขอะไรบางอย่าง แชรินเสียงดีมากเลยอ่ะ ทรงผมน่ารักด้วย แอลลี่เห็นเท่มาก เอ้ยน่ารักจัง
여러분, 우리 다 같이 사진 찍을까요?
ถ่ายรูปเหรอ เฮ้ยน่ารักอ่ะ This is one มีซอเสียงดีมากเลยอ่ะ ลูกสาวทำได้ดีมาก อืม ดีมากดีจริงๆนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ดีมากคือแบบว่าเพลงมันแบบว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันมีความกลิ่นอายญี่ปุ่นทุกคนแล้วแบบว่ามันเป็นการแบบเหมือนแบบวัยเด็กญี่ปุ่นการ์ตูนอนิเมะครับเคยดูไหมแบบว่าที่แบบว่าอนิเมะแบบว่าอนิเมะวัยรุ่นแบบใช้ชีวิตในโรงเรียนแล้วจะเป็นเพลงอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่ชายที่สุดในเพลงนี้จะรู้สึกว่ามีรู้อะยิ้มสวยมากแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้แบบว่าเออมันมีรู้มันรู้สึกสดใสมากๆเข้ากับเพลงนี้มากๆนะครับมันแบบชอบสุดๆเลยนะครับแบบว่าเขาเรียกว่ามีรู้กลับมาแล้วอะแบบว่ามาโชว์แล้วเออได้ดีจริงๆนะครับแบบว่าเป็นรอยยิ้มสดใสก็เพลงเข้ากับมิรุด้วยแหละการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าส่งมิรุมากครับสำหรับเพลงนี้อีกคนหนึ่งที่จะพูดก็คือโซอึนเสียงดีมากก็คือแบบว่ารักษามาตรฐานไว้ได้ดีจริงๆครับสำหรับโซอึนแล้วก็รู้สึกแบบเหมาะกับตอนเปิดมากๆนะทุกคนมันแบบดีจริงๆนะครับแล้วก็ แชรินก็คือน่ารักมากแล้วแบบว่า หวานมากแล้วก็มาแรปกับตอนเออเอลลี่ก็คือแบบว่าสองคนนี้แบบว่าโชว์ได้ดีจริงๆครับสำหรับสองคนนี้เอลลี่ก็คือยืนเท่มากทุกคนบอกว่าแมนมากๆแล้วก็แบบว่าสาวเท่มากๆนะครับสำหรับเอลลี่คนสุดท้ายที่จะพูดเยอะหน่อยแล้วก็พูดนานหน่อยนะครับก็คือฮวีซอทำได้ดีมาก oh my god ชอบมากๆนะครับแล้วก็ตอน high note อะมันแบบสะใจจริงๆนะครับแบบว่าเออคนที่เชียร์ที่ชอบทำได้มัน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 สุดจริงๆครับแล้วก็ทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง high note คือแบบครบจริงๆสำหรับสำหรับฮิวฮวีซอก็ฝากใครนะครับที่เป็นเมนแล้วก็ชอบฮวีซอเหมือนกันนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าทำได้ดีไหมครับแต่สำหรับตัวเซนทำได้ดีมากๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโชว์นี้นะครับเป็นโชว์ที่แบบว่าปิดได้ดีจริงๆมันเหมือนแบบว่าเป็นการอำลาเหมือนจบจบคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็แบบว่ามาแบบบ๊ายบายนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะแล้วทำได้ดีจริงๆแล้วแบบเพลงมันเข้ามากๆนะครับแล้วทุกคนนะยิ้มสวยแบบว่ามีเสน่ห์แล้วก็ส่งกับเพลงนี้มากๆเลยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับเซนก็ต้องบอกว่าชอบมากๆเพลงนี้เซนก็ให้ไปที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เหมือนกันเลยนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับว่าชอบยังไงคิดเห็นยังไงนะครับเซนก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลยว่าทีมไหนชนะนะแต่ว่าก็ให้คะแนนตามความชอบความคิดเห็นส่วนตัวของเซนเลยถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเซนก็จะได้ไปตามอ่านตามตอบทุกๆคนเลยวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับไปต่อไปเจอกันอาทิตย์หน้าที่ซึ่งจะเป็นรอบของการเต้นมั้งครับรู้สึกจะเป็นการรอบแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ